ท่านนายกคะขออนุญาตถามแรกเรื่องภัยแล้งอะค่ะคือล่าสุดเนี่ยเห็นทางหลายเขื่อนเนี่ยได้แจ้งมาว่าปริมาณน้ำใช้ตามในเขื่อนในปีนี้เนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ล่าสุดที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยเหลือน้ำใช้ตามแค่
ครับ ครับ
15% ได้รับรายงานเรื่องนี้ไหมคะ
ครับได้รับรายงานเรื่องของ ภาวะที่เรามีการทำเรื่องของการคาดการณ์ว่า ปริมาณฝนจะตกลงมาและปีนี้เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ทราบมาว่าปริมาณน้ำในเขื่อนก็ลดน้อยลงไปนะครับก็จะมีการบริหารจัดการเรื่องน้ำให้ดีนะครับได้มีการพูดคุยกับทางด้าน ท่านรัฐมนตรีเกษตรด้วยเหมือนกันเรื่องการคุมชนเรื่องการผันน้ำไปให้กับ พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายด้วยครับ แต่ว่าอย่างที่บอกอะอย่างที่เราทราบกันดีว่าอย่างในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องของทุเรียนที่มันสุกก่อนเวลาเพราะอากาศร้อนใช่ไหมครับก็ได้มีการเจอกับทางท่านกองทัพนะครับโดยผมได้พูดคุยกับทาง ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่าน พลเอกทรงวิทย์ ให้ท่านลดน้ำไปช่วยท่านก็ทำเรียบร้อยแล้วที่ชุมพรแล้วก็พยายามจะกระจายทำในหลายจังหวัดแต่ว่าก็อย่างที่ทราบมันก็มีจำนวนจำกัดแต่ก็พยายามจะทำ ต่อไปนะครับ
พอภัยแล้งมาปุ๊บตอนนี้เนี่ยก็จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาค่ะอย่างล่าสุดอย่างที่ภาคเหนือทั้งที่แพร่ที่อุตรดิตถ์อย่างเงี้ยค่ะท่านนายกก็เสียหายหลายที่เลยได้ติดตาม
ครับ ถ้าที่อุตรดิตถ์ก็มีการได้พูดคุยแล้วก็ได้มีการตามนะครับว่า
สถานการณ์
เดือดร้อนตรงไหนแล้วก็จะจัดงบไปช่วยครับ
แล้วก็อย่างเชียงใหม่ก็ยังมีการเผาป่าอยู่อันนี้
ก็ยังมีครับตอนนี้ก็ยังมีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องเรื่องนี้ นะครับก็ต้องพยายามที่จะต้องบริหารจัดการต่อไปครับ
ท่านนายกคะขออนุญาตถาม ย้อนกลับไปประเด็นเมื่อวันศุกร์อะค่ะเรื่องที่คุณแพทองธารได้มีการปรับวิสัยทัศน์บนเวทีที่พูดถึงธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ
ล่าสุดตอนนี้ก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้อยู่อย่างต่อเนื่องอะค่ะท่านนายก
<coughs> ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ทางท่าน หัวหน้าพรรคนะครับก็ได้มีการ ลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับประชาชนนะครับซึ่ง ผมว่าเชื่อทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของประเด็นเรื่องของ ดอกเบี้ยภาระดอกเบี้ยสูงเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญ นะครับเป็นประเด็นที่เป็นรายจ่ายตัวหนึ่งซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับผมว่าเป็นการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนมากกว่านะครับว่าการที่แน่นอนครับผมเข้าใจในความเป็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทยผมก็พูดโดยตลอด นะครับเราก็พยายามทำงานร่วมกันแล้วก็ ผมมั่นใจนะครับผมก็ให้เกียรติกับทางธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับแล้วผมเองผมก็มีข้อเรียกร้องผมก็เรียกร้องมีการพูดคุยผมก็พูดคุยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยการดอกเบี้ยที่ผมมีความคิดว่าควรจะต้องลดลงมานะครับผมก็พูดตลอดนะครับมันก็ไม่ได้เป็นเสียตรงนี้นะครับแต่ท่านก็มีเหตุผลของท่านท่านก็ไม่ลดนะครับผมก็เดินหน้าของผมทำเรื่องของเราต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุยกับทาง4ธนาคารใหญ่นะครับซึ่งท่านก็ได้ลดดอกเบี้ยลงมาตรงนี้ก็ผมเชื่อว่าเป็นการที่เรา ยึดโยงกับประชาชนมากกว่านะครับเราเองเราฟังเราลงพื้นที่ตลอดอย่างนี้ผมก็จะลงไปพื้นที่ ที่มหาสารคามหมอร้อยเอ็ดนี้นะครับก็จะฟังเรื่องนี้ต่อไปนะครับแล้วก็ปลายที่หน้าก็จะลงไป4บุรีทั้งหลายนะครับท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องไปฟังความเดือดร้อน นะครับเรื่องความเป็นอิสระก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าความที่ เรามาอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็น สถาบันการเงิน ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารพรรคทั้งหลายเนี่ย เรามาอยู่ตรงนี้เรามาอยู่เพื่ออะไรก็เหมือนที่ผมกล่าวไปในเวทีวันนั้นน่ะเรามาอยู่นี่เรามาอยู่เพื่อประชาชน นะครับส่วนวิธีการที่เราจะแก้ไขปัญหาหรือว่าจะมีการเรียกร้องอะไรต่างๆก็คงเป็นแตกต่างกันไป ก็เราก็มีก็ทุกคนก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับแต่ผมขอให้ยึดโยงกับประชาชนเป็นหลักแล้วกันนะครับ
ท่านนายกคะท่านนายกไม่ได้กังวลใช่ไหมคะว่าพอมีความคิดเห็นแบบนี้ออกมา จะทำให้การทำงานของรัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทยที่มันฉีกออกกันไป
ผมมีความกังวลทุกเรื่องนะครับเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราไม่อยากให้มีความขัดแย้ง นะครับผมเองผมก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาในส่วนที่เราสามารถทำได้ นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า ตามที่ท่านผู้ว่าเคยแนะนำผมมาว่าการประสานงานระหว่างรัฐบาลกับ ทาง ธนาคารประเทศไทยก็ควรจะทำผ่านสคล.นะครับหรือเป็นหน่วยงานของกระทรวงการคลังนะครับให้มีการพูดคุยกันตรงนั้นมากกว่าก็เดี๋ยวก็พยายามจะพูดคุยกันต่อไปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องความเห็นแตกต่างเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับเรื่องของดอกเบี้ยเราก็มีหน้าที่อะไรเราก็ทำของเราไปนะครับเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราทำอยู่นะครับจริงๆแล้วเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าลดดอกเบี้ยทีละ สลึงหรือ50สตางค์มันก็มีส่วนช่วยนะครับแต่ว่า อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของหนี้นอกระบบที่เราก็ต้องไปแก้ไขวันนี้ก็จะไปฟังเรื่องนี้กับทางพี่น้องชาวอีสานเพราะว่าเรื่องของหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งกัดกร่อนสังคมไทยมานานนะเราก็รู้แล้วผมก็เคยพูดอยู่แล้วในหลายๆเวที ว่าถ้าเกิดคุณเป็นหนี้ทำงานเท่าไหร่ใช้หนี้ไม่พอสักทีหนึ่งเนี่ยใช่ไหมทำงานไปทำไมใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นพึ่ง เธอเป็นอาชญากร พึ่งไม่ได้ก็ไปพึ่งยาเสพติดก็เป็นปัญหาหนึ่งที่จะลงพื้นที่วันนี้อีกเหมือนกันนะครับก็ถึงผมถึงได้บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญและให้การใส่ใจเรื่องนี้อย่างมาก นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารออกไปแต่ละคนก็มีวิธีการสื่อสารที่มันแตกต่างกันไปแต่ผมเชื่อว่าเรายึดโยงกับประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วนำเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย มาเป็นแนวทางในการที่เราจะแก้ไขปัญหานะครับในบริบทที่อาจจะแตกต่างกันไป นะครับแต่ยืนยันครับรัฐบาลให้เกียรติทุกๆองค์กรครับ
ท่านนายกจะมีโอกาสได้เจอได้คุยกับท่านผู้ว่า
ถ้าเกิดก็มีการก็จะได้เจอครับถ้าเกิดมีก็เจอนะครับแต่ว่าท่านเองท่านก็บอกมาบอกว่าถ้าเพื่อนที่ควรให้ผมคุยผ่านทางด้านสคลก็เดี๋ยวก็ลองผมก็ลองปรึกษากับท่านรองนายก ท่านพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ว่าเราจะมีการประสานกันตรงไหนและทำงานตรงไหนได้ดีขึ้น นะครับผมยืนยันครับว่าเราพยายามกับทุกๆองค์กรที่ทำงานให้ดีขึ้นไม่ใช่จะสร้างความขัดแย้งนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะถ้าเกิดขัดแย้งกันแล้วก็ถ้าเกิดประชาชนเดือดร้อนมันก็ไม่ดีอะนะครับ
แต่ว่าถ้าไม่ได้เจอกันตัวต่อตัวสักทีปัญหา
มันมีวิธีหลายอย่างครับมันมีวิธีหลายอย่างครับที่เราสามารถสื่อสารกันได้นะครับ
ฝั่งฝ่ายค้านมองว่าเหมือนเวทีพรรคเพื่อไทยวันนั้นเหมือนกับการบีบผู้ว่าให้กับเห็นด้วยกับนโยบายของพรรคเพื่อไทย
ผมไม่เคยบีบอะไรใครคุณจะไปฟัง จากสปีชก็ได้ครับอันนี้เราเป็นการสะท้อนถึงเรื่องความต้องการของพี่น้องประชาชน นะครับว่าวิธีการแก้ไขปัญหามีอะไรนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ